สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots ทุกท่านครับผมวันนี้พบกับผม rungch ในช่อง rungch ครับผม กับเกม WarRobots นั่นเองโอเคครับผมวันนี้เราก็มี สาระดีๆมาคุยกันครับผมก็คือการเข้าเกมปกติของเราทุกวันนี้ ได้ผลประโยชน์แบบไหนสูงสุดหรือยังหรือว่าเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่าครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องเมื่อเข้าเกมแล้วเราควรทำอะไรบ้างเนาะโดยที่ผมจะเอาเอ่อสิ่งที่ผมทำทุกวันเนาะมาบอกเพื่อนๆว่าเออผมเข้าเกมแล้วเนี่ย ทำอะไรบ้าง โอเคเรามาไล่ดูเลยครับผมเกมนี้เราก็รู้อยู่ว่าโฆษณาเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับสายฟรีเนาะ เมื่อดูโฆษณาแล้วเราก็จะได้ผลประโยชน์อะไรมากมายขั้นแรกเลยเมื่อผมเข้าเกมเนี่ยผมก็จะไล่จากด้านซ้ายมือครับผม นี่ครับผมก็คือด้านบน ผมจะไล่ดูก่อนเลยว่าตอนนี้ผมมีแต้มเท่าไหร่แล้ว ข้อสอง เมื่อเราดูแต้มเสร็จแล้วก็ไล่จากบนลงล่างเลยครับผมผมก็เข้าจะเข้ามาเช็คโปรโมชั่นตรงนี้ครับผมตรงรูปดอกจัน สีเหลืองๆเนาะว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ที่น่าสนใจเพราะว่าถึงผมจะเป็นสายฟรีเนี่ยผมก็มีโอกาสเติมบ้างเล็กน้อยครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปเนาะ ยี่สิบแปดบาทหรือสามสิบบาทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่แพงว่าผมก็อาจจะต้องเติมบ้างเพราะว่า จะได้มีผลประโยชน์ในการทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วย อะไรประมาณนี้แต่ผมจะไม่เติมขนาดแบบเวอร์วังอลังการ พอเราดูเรื่องโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีของฟรีขึ้นมาตรงนี้โปรโมชั่นที่เราให้เรากดโฆษณาฟรีครับ เพื่อนๆจะเห็นเนาะไม่ว่าจะเป็น buff ต่างๆหรือว่าเป็นดาวก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะขึ้นในช่องนี้เนาะบางทีเราไม่ได้ on มาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเลยตอนที่เรา on ปุ๊บเนี่ยมันจะมาขึ้นที่หลังเราก็ต้องมาเช็คดู พอเราเช็คโปรโมชั่นตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คตรงคนขับครับผม ว่าณปัจจุบันนี้มีคนขับที่เราต้องการหรือไม่ อ่าถ้าเราไม่มีเราก็ผ่านไปครับผม ต่อไปครับผมไล่มาตรงเครื่องหมายถูกครับผมเป็นการดูวิดีโอฟรีเพียวๆครับ นี่ครับผม ก็คือเช็คสิ่งต่างๆที่เราทำมาว่าเราทำได้แค่ไหนแล้วและรับต้องรับอะไรบ้างแล้วมีอะไรบ้างที่เราต้องดูโฆษณาอันนี้ผมขอรับรางวัลที่ผมทำไว้ก่อนเนาะ นี่ครับก็คือขอรับไว้ก่อนเลย อันไหนที่เราทำค้างๆบางทีเราก็ไม่ได้เข้ามาดูเนาะเราก็กดรับเลย นี่ครับ รับไปหมด อ่า ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะต้องขออภัยเพื่อนด้วยครับผมส่วนเกมอื่นๆนั้นก็ จะทยอยลงให้เรื่อยๆครับผม Genshin Impact นี่แน่นอนครับผมยังไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ได้แต่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้เล่นเลยได้แต่เข้าไปทำให้เลเวลมันขึ้นเพื่อจะผ่านด่านง่ายๆเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะก็รอติดตามดูได้เลยครับผมสำหรับเกม Genshin Impact ผมไม่ได้เลิกเล่นแน่นอน ก็จะผจญภัยในโลกกว้างไปด้วยกันต่อ ช่วงนี้เรามาอยู่กับเกม WarRobots กันครับผมอ่าเมื่อเราเก็บผลประโยชน์ของเราที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะดูวิดีโอครับผมวิดีโอที่เราควรดูมากที่สุดก็คือหนึ่งเลยวิดีโอฟรีที่ให้เหรียญ ในการสุ่มตรงนี้ครับผมนี่ มันจะมีวันละหนึ่งครั้งครับผมครั้งละสิบนี่ครับผมดูวิดีโอ ตัวนี้ก่อนเลย แต่ตอนนี้ผมผมจะไม่ขึ้น ต้องต้องขออภัยด้วยเนาะวิดีโอตัวนั้นยังไม่ขึ้นปุ๊บส่วนวิดีโอที่เป็นดูแล้วได้ทองห้าได้ทองสิบเนี่ยเอาไว้ดูท้ายสุดครับผมไม่ต้องกังวลมันเรื่องนี้ครับผม เพราะว่ามันยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆครับผม อันที่สองที่เราจะกังวลที่เราจะต้องดูวิดีโอเกี่ยวกับมันก็คือ แพลตินัมครับผมซึ่งตอนนี้ผมดูไม่มีนะตอนนี้ยังไม่ขึ้นสงสัยยังไม่ถึงรอบ ก็คือเจ้าเหรียญแพลตินัมนี่ครับผมจะมีวิดีโอให้เราดูสองครั้งแล้วก็จะได้ จำไม่ได้ว่าสิบเหรียญหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ เราก็เก็บสะสมไปเรื่อยเราจะได้เหรียญแพลตินัม แล้วก็ได้เหรียญไว้สุ่มแล้ว มันสำคัญนะครับผมถึงแค่วันละสิบเหรียญแต่ถ้าสิบวันก็ร้อยเหรียญนะครับผมร้อยเหรียญแล้วก็สุ่มได้กล่องหนึ่งแพลตินัมร้อยเหรียญก็มีมูลค่าค่อนข้างแพง นี่คือเราจะได้ผลประโยชน์ค่อนข้างสูงสุดครับผมคือเก็บโปรโมชั่นตรงนี้ ที่กดฟรีก็คือเหรียญนะครับผม แล้วก็เหรียญใช้สุ่ม กล่องส่งมอบพิเศษ สองเหรียญแพลตินัมแค่นั้นครับผมและให้ออกจากตรงนี้ได้เลยคือตรงนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเพื่อเก็บโฆษณาไว้ใช้ครับผม สองอันต่อไปเลยที่ผมจะดูก็คือนี่ครับผม การผลิตหุ่นยนต์ของผมไปถึงไหนแล้วถ้าเกิดว่ามันหมด ได้ผลิตได้ต่อผมก็จะกดผลิตเลยแต่ตอนนี้ผมยังไม่หมดเวลาเนาะ ก็จะไล่ไปเรื่อยกดรับแล้วก็กดผลิตต่อเนื่องครับผมทุกวัน อันนี้คือหมายถึงที่ผมทำทุกวันเป็นประจำนะครับผมถึงผมจะไม่ได้เล่นไม่ได้ออนแต่ผมก็ทำทุกวัน สองอันต่อมาคือเช็คกุญแจครับผม ว่ากุญแจเรามีถึงไหนแล้วและแนวโน้มจะเป็นยังไงแนวโน้มคืออะไรคือตอนนี้ผมมีอยู่แปด ผมจะไม่เปิดทีละสิบกล่องหรือร้อยกล่องโดยพร่ำเพรื่อครับผม ผมจะเก็บให้ได้พันหนึ่งเพราะว่ากล่องละพันเนี่ยโอกาสที่มันจะได้ของที่ดีกว่ามากๆเนี่ย มันเยอะครับผมและคนที่เล่นประจำเนี่ยทำได้แน่นอนครับผมหนึ่งพันต่อกุญแจเนี่ย เพราะว่ายังไงมันก็ต้องได้อยู่แล้วครับผม เพราะบัฟต่างๆก็ช่วยด้วยอะไรด้วยมันก็ต้องได้เนาะนี่ครับผมผมก็ดูแล้วว่าเฮ้ยผมมีแปดร้อยแล้วถ้าผมเล่นอีก ไปเรื่อยๆอีกสิบกว่าวันเนี่ย ผมก็มีโอกาสจะได้กล่องละพันเนาะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็มากดกล่องละร้อยให้หมดไปเลยครับผม ประมาณนั้น พอได้เช็คตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็จะมาดูทางขวามือบ้างครับผม นี่ระบบปฏิบัติการ เราจะดูวิดีโอฟรีได้หนึ่งครั้งครับผมซึ่งตอนนี้ของผมเนี่ย ยังไม่มาถึงเนาะยังเหลืออีกเวลาสิบชั่วโมงเอ้สิบนาทีถึงจะมารอบใหม่ อะไรประมาณนี้เลยอะไรที่กดรับได้ก็กดรับไปครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็จะใช้วิดีโอในความจำเป็นของเราไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาถึงสิ่งสุดท้ายครับผมที่อยากจะให้ใช้วิดีโอก็คือหลังจากที่เราดูทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผม กล่องผลงานของเราตรงนี้ครับผมด้านล่างซ้ายมือกล่องที่สองครับผม นี่ครับผมก็คือเจ้ากล่องนี้ นี่ครับ เราจะดูวิดีโอ ที่เหลือทั้งหมดกับกล่องนี้ครับผมเพื่อที่จะเอาเงินมาเป็นในสต็อกของเราเนาะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ครบรอบเนาะถ้าผมดูตอนนี้ก็เสียเปรียบเพราะว่าวิดีโอเนี่ยดูครั้งหนึ่งแล้วมันลดไปต้อง หนึ่งพันสองร้อย นาทีนี่ก็คือหกชั่วโมงครับผม ก็คือเท่าไหร่หารยี่สิบ ยี่สิบโอ้โหเยอะตัดปุ๊บ ยี่สิบชั่วโมงนะครับผม ลดลงไปค่อนข้างมากสิบเก้าชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ก็คือเหมือนกับว่าดูวิดีโอโฆษณาแล้วรับกล่องได้เลยดูโฆษณารับกล่องได้เลยครับผมก็คือตรงนี้ผมจะรอรอบเนาะ เอาไว้รอให้หมดตอนอีกสี่ชั่วโมงแล้วจะได้ดูทีเดียวถ้าดูตอนนี้ก็เสียเปรียบไปเสียเปรียบเวลา แค่นี้ครับผมเพื่อนๆก็จะได้ของที่เพื่อนๆต้องการเนาะ แล้วถ้าดูกล่องตรงนี้จนหมดเนี่ยเพื่อนๆก็มาซ้ำตรงนี้เลยครับผม ภารกิจที่เราเหลือนี่ครับเนี่ยภารกิจแบบนี้ที่เราเหลือเนี่ย เนี่ยถ้ามีวิดีโอเหลือจากการดูนะครับที่ผ่านๆมาก็จะมาซ้ำตรงนี้เนาะ เพื่อให้ได้ทองทีละยี่สิบ อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเห็นว่าหลอดเนี่ยถ้าเกิดเห็นว่า หลอดตัวเนี้ยมันใกล้เต็มแล้วเราจะต้องจำเป็นต้องหยุดเล่นเนี่ยเราก็ใช้วิดีโอซ้ำให้เต็มเลยครับผม มันจะได้จบภารกิจตรงนี้ไปเนาะแต่ถ้าดูวิดีโอเนี่ยเล่นไปได้โหเล่นเล่นเรื่อยเลยวิดีโอมีเยอะแยะดูตรงนั้นหมดแล้วยังไม่พอ มันยังไม่หมดเลยก็กลับมาดูตรงนี้ครับ ไอ้ที่เราทั้งค้างไว้นี่ครับห้าอันสิบอันนี่แหละมาดูวิดีโอซ้ำตรงนี้ครับผมให้เกลี้ยงเลยเราก็จะได้เงินได้ทองมาจำนวนค่อนข้างเยอะครับต่อวัน นี่คือสิ่งที่ผมทำเป็นประจำครับผมที่เพื่อนๆถามว่าผมเอาทองมาจากไหนอะไรมาจากไหนนอกจากการเล่นแล้วผมก็ทำกิจกรรมแบบนี้เนาะ เพราะเรารู้ครับผม ว่าเราจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่น อะไรประมาณนี้ครับผมเรารู้แน่นอนครับผมเพราะเรารู้อยู่แล้วตัวเราต้องทำอะไรบ้าง กิจวัตรประจำวันเนาะ โอเคไหนๆก็เข้ามาแล้วเราก็มาเล่นทั้งหนึ่งตาครับผมก่อนจะทิ้งท้ายกันไปเนาะไป นี่ครับผม buff ต่างๆที่เราเก็บไว้มันก็จะมาขึ้นตรงนี้เนาะให้เราใส่ buff ตามที่เราต้องการ เพื่อจะช่วยครับผม buff เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ช่วยเร่งรอบอะไรต่ออะไรให้เราหลายๆอย่างช่วยให้เรามี damage มากขึ้นอะไรมากขึ้น เรากดไปเลยครับ ผมจะเล่นแบบว่า เนี่ยตามนี้ครับ ไม่ค่อยได้เล่นแบบ ไม่ได้ fix ครับผมว่าเราต้องเล่นแบบไหน ส่วนมากผมก็สุ่มไปเลย โอเค ได้ฉากนี้ครับผม เราวันหน้า จัดการครับผม เล่นสายระยะไกลไปก่อน ตามสเต็ป ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็อย่าลืมนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะผมเองก็ไม่สบายแล้วก็งานเยอะมากๆครับผมคลิปอาจจะลงช้าต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ช่วยกดให้ด้วยนะครับผมเพื่อผมจะได้มีกำลังใจเนาะตอนนี้ ของเราก็จะครบ หนึ่งพัน คนแล้วครับผมแม่เป็นอะไรที่ดีมากผมก็อยากได้จำนวนซับเนี่ยก็เป็นของขวัญปีใหม่กับเขาเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องโดเนทไม่ต้องเติมเงินให้ผมก็ได้ครับผมแต่ว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แต่นั่นก็ทำให้ผมได้ผลประโยชน์มากแล้ว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาครับผม อ่า อ้าวมีคนน่าจะเป็นเจ้า ยิงไม่โดนครับผมติด คู่ต่อสู้เข้ามาล้วงเราได้หนึ่งตัวแล้วครับผม รู้สึกแถบนู้นเราจะ ทำอะไรไม่ได้นะอ่อนๆด้อยเราต้องไปครับ ไปช่วยตรงนู้นดีกว่า ผมเคยบอกอยู่เสมอนะครับผมว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าเกมเนี่ยเราต้องเช็คคู่ต่อสู้ดูว่า คู่ต่อสู้เนี่ยมีพลังแบบไหนมาและน่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยเช็คดูอย่างเงี้ยครับผมกดเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าคู่ต่อสู้เรา ถ้ามีเลือดสีเข้มปน แสดงว่าใส่โมดูลพวกอมตะพวกต้านทานอะไรมาสักอย่างนี่ครับผมอย่างตรงนี้ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนที่ไม่มีอะไรเลยนี่ก็คือเรียบๆนี่ก็คือไม่มีอะไรขวางครับผม โมดูลอะไรเท่าไหร่ไม่มีก็ทำให้เขายิงแล้วตายได้ง่ายๆ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับผม อือหือ sniper ครับ มี sniper จ้องมองเราอยู่ครับ ต้องระวัง ทางด้านขวามือ ทำ damage ไปเรื่อยๆครับผม แพ้ชนะไม่ต้องไปซีเรียส จับเป้าไม่ค่อยถูกเลย โดนล็อกขาครับอ้าว มาสกอร์เปียนมาตรงนี้ โดนนะครับน่ะไม่ใช่ว่าไม่โดนถึงจะปิดตาพลางตัวมายังไงเขาก็โดน ศัตรูเล่นระยะไกลเป็นส่วนใหญ่ครับผม นี่ครับผมล็อกขาโล่งๆเลยเพื่อน เพื่อนเห็นไหมโอ้โหเราโดน sniper จากข้างหลังดีเขาไม่ไม่แรง ช่วยยิงครับ ล็อกขาไปเลยครับผม สองต่อห้าครับผม ดูเหมือนฝั่งเรา damage จะไม่ค่อยแรงนะครับผม ดูแล้วยิงแต่ละตัวไม่เห็นมีใครตายเลย ล็อกขาเหมือนเดิมครับ เราใช้หุ่นให้คุ้มค่าที่สุดครับผมเติมเลือดหน่อยก็ได้ ยิงอยู่หลีกสูงๆครับผมโอ้โหมันเป็นอะไรที่สำคัญนะครับเซลล์พลังงานใครยิงเราจังเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ อยากยิงยิงไป อยู่ในสงครามต้องโดนกันบ้างละ เห็นว่าเรามีเลือดน้อยครับผม อยากจะจัดการเราให้ได้ โอ้ หืม เสียดายที่ไม่ได้จังหวะต่อเนื่องไม่ได้คิวตัวนั้น มี sniper จากด้านขวามือครับผมโอ้โหแล้วจะรวดอีกว่าไงครับเราหน้าตัวนี้เราหน้าตัวนี้ว่าไง ได้ไหม เรียบร้อยครับผม โอ้ยโอ้โหแบงค์ป่องมาครับผม โอ้เขาบุกมาถึงนี่แล้ว โอเคเราจะใช้ตัวนี้ครับผมเจ้าลิส เจ้าลิสนี่ใช้สแครงนะครับผมสแครงนี่ก็อัปเกรดมาสูงเลเวลแปดเลเวลเก้าแต่ก็ยังไม่ค่อยดูเหมือนไม่ค่อยแรง มีปัญหาติดตัวอยู่นิดหน่อยครับผมคือการล็อกเป้าที่ค่อนข้างช้า ยังไม่ได้ skill คนขับมาครับผม มันสิ่งสำคัญมากครับผมสำหรับปืนสายฟ้าที่ยิงออกมาเป็นสายที่ต้องล็อกเป้านี่ ล็อกเป้าช้านี่แทบจะไม่มีความหมายตายก่อนเสมอครับผม ตอนนี้ศัตรูก็ชิวๆแล้ว เป็นเราแล้วครับผมที่ต้องบุกเข้าไปแล้วงานนี้เพราะว่าแต้มขาดเหลือเกินสามต่อแปดนี่เวลาเหลือสี่นาที ถามว่าขาดไหม ถ้ายังยืนอยู่อย่างเงี้ยขาดแน่ เราจะลอยไปครับผม เราจะไม่สนใจครับ เราจะไปทำ damage ต่อ เล่นแบบนี้เราเสียเปรียบอุ้ยจะตกสะพาน โมโมมากครับผม จะตกสะพานตายซะอย่างนั้น มีการกระจายคู่ต่อสู้ด้วยครับในตัว เอา นี่ครับผมตกไปเลยครับ ตกไปเลยครับผม เพราะเขาโผล่มาอยู่ข้างหลังเราครับ แต่หลังเราติดน้ำ อะไรประมาณนี้ครับผมโผล่มาตุ้มสี่ตุ้มห้าก็ตาย โอเคนี่ครับเราเห็นเป้าหมายแล้วเลือดน้อยจัดการครับ นี่ครับผมคิวไป เอา มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ มาไปแล้ว อ่าเราก็รู้เราอยู่แถวนี้ นี่ครับ อือหือเราเสียเปรียบอย่างนี้ครับผม ลิสเจอลิสสองตัวครับผมเนี่ยคู่ต่อสู้ไม่มาครับผม มีแล้วแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย ก็ไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันครับผม เดี๋ยวสองตัวแล้วยังไม่ทันไรแล้วครับผมสงสัยจะไม่เอาแล้วดูแล้ว ลักษณะนี้อ่าบินเจอบินครับผมไม่กลัว ถือว่าไม่โกงครับ ตอนนี้ skill มาตะทำงานอยู่เราจะยังไม่ยิงครับเราจะยิงไปเลยครับ ยังไงก็เสร็จเราแน่ตรงนี้เรียบร้อย ใครไม่สู้เราไม่สนครับผมสู้ใครไม่ลงตัวหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องของเขาครับไม่จำเป็นประเภทอ่อยไว้รอคู่คู่ต่อสู้ใกล้ตายแล้วค่อยลงตัวอะไรประมาณเนี้ย เราเล่นเกมครับผม อย่าไปซีเรียสอ้าวมาแล้วครับ ตายก่อนครับผมสกอร์เปียน แหมเจ้าสกอร์เปียนตอนนี้ทำงานดีเหลือเกิน มาครับ เดี๋ยวเจอเราบ้าง เจอนะครับ เอามันไปไหนมันมาไปยิงเพื่อนเราครับผม เนี่ยผมไม่มีปืนน้ำแข็งใช้ก็เสียเปรียบตรงนี้ยิงช้าครับ ยิงช้าครับทำให้เรายิงช้าเราต้องถอน skill ที่หลังเขาครับผมเพื่อให้เขาใช้ skill แล้วเราจะได้ตามเขาไปได้ เรียกว่าตามไปซ้ำ อ้าวมันมีมีโอ้โหไม้ตัวแล้วอะไรเนี่ยสกอร์เปียนมีกี่ตัวกันแน่เนี่ยโอ้โหสกอร์เปียนผมตายครับผม เหมือนทางเขาจะมีสองตัวนะ ได้ครับผม เยอะนักใช่ไหมสกอร์เปียน ได้เวลาครับผม กวาดล้าง ถึงได้บอกครับผม สกอร์เปียนเนี่ยมันต้องเจอแฟนทอมครับ ถึงจะสมน้ำสมเนื้อกันครับผม จัดไปหนึ่งตัวครับผมเดี๋ยวมีอีกตัวครับเดี๋ยวต้องมาแน่ตัวนี้กำลังวิ่งมาครับผมจับตาดูได้เลย ความห้านี่ครับผมพอเข้าระยะนั่นไงครับเจ้าสกอร์เปียน เดี๋ยวเขาหายตัวปุ๊บเรากด skill รอได้เลยครับผม ว่าไงว่าไง มาไม่มาครับผม อ่ามาแล้วครับผม นี่ครับ ของเรานี่ ของเรานี่ พอได้ตัวเปิดเกราะนี่เปิดความสามารถพิเศษนี่แข็งแกร่งครับผม วันนี้ใครเนี่ยมันมาบินนี่โอ้โหไททัน ก็ไหวเลยเรา ไหวไม่ไหวไม่รู้ยิงครับ อ้าว มีโดนแจมครับผมโอ้โหเปิดเกราะมาด้วย นี่ครับผมดูความแข็งแกร่ง ถึงบอกเลยครับว่าแฟนทอมเนี่ยเป็นหุ่นที่ดีมากๆนะครับผม มีไว้ใช้สักตัวเนี่ย อ้าวแตกเลยชมมากไม่เป็นไรครับผม คู่ต่อสู้ล้ำเข้ามาสามตัว ไม่ได้ครับอย่างนี้เราจะไม่ได้ผลประโยชน์ ติดอีกโอ้โหพระเจ้าช่วย ติดอีกโอ้ยอะไรกันเนี่ย หลบหลบไม่พ้นครับผม ติดนู่นติดนี่ไปหมด น่าเสียดายครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยชะลอลงกันครับผมถ้าถมโถมมันลงมาแล้วก็ตั้งใจเล่นเนี่ยเราเรียกไททันลงมาได้ครับผม มารอลงทีละตัวแบบนี้นะครับผมผมบอกไว้เลยว่า ก็จะมีประโยชน์ครับผม ต่อให้คุณลงเป็นคนสุดท้ายแล้วยังมีชีวิตรอดหมดเวลาคุณก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นครับผม ตายไม่ต้องห่วง ถึงเราจะแพ้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับผมเกมมีแพ้มีชนะ นี่ครับผมผมได้สามแสนกว่าเนาะ เพราะเราขยันทำ damage ครับผมแล้ววิดีโอตรงนี้ถ้าดูเราจะได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราก็จะได้เป็นสี่แสนกว่าเนาะแต่ผมไม่ดูนะครับผมเพราะผมทำคลิปให้เพื่อนเนี่ย ได้ดูกันโอเคเรามาดูลำดับเห็นไหมครับผมลำดับที่หนึ่งครับผม ประมาณนี้ครับผมแล้วเราก็จะได้ผลประโยชน์มากมายจากการถึงเราจะแพ้แต่เราก็ได้ที่หนึ่งเนาะ คะแนนเราก็บวกลีกเราก็ขึ้น ได้หมดทุกอย่างครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะเอาไว้มีจังหวะ ทำคลิปให้เพื่อนดูอีกในคลิปต่อไปครับผมก็จะสนุกกว่านี้เนาะเพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆเลยต้องขออภัยด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมส่วนเกมอื่นๆก็ต้องรอกันนิดนึงนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ยังยังไม่จบ Frozen. Crisp. No excuse for slacking. Cool it. Cold cut plasma. Not breaking a sweat. Time to fulfill my duty.
You're in for a little shock.
It isn't time for
You're in. Don't be such a brute. <laughs>
This should be fun.
Bliss.
Time for a flash freeze. No slacking. No. Not breaking a sweat.
Freeze.
No slacking off!
Dodge this! Windblade! Freeze!
Now my work finished.